โดนแบนใช่ไหมย้อนย้อนเขาแบนใหม่ ตาบันใหม่ ออกเสียมากันดีครับ
มันออกสื่อ
เอาแบงค์แบงค์ตี
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เสิร์ฟฝั่งนี้เสิร์ฟหลังเท้าพี่
ไม่หมายถึงนักมวยนู่นมาวันใหม่
นั่นแหละ
โอ้ยโอ้ลูกเสิร์ฟเอาครับดีครับโอ้โหดีลูกนี้ครับ ที่สายสาม เขาบอกครับ
ทักทายเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ มาดูตะกร้อเดี่ยวนะครับฝั่งที่หันหลังนะครับดี้ชัยภูมินะครับหรือว่าดี้สายสามนะครับเดี่ยวกับฝั่งทางด้านน้องแบงค์เจริญนครนะครับหรือว่าน้องแบงค์หัวระเบิดนะครับ ในเหลี่ยม ฝั่งที่หันหลังนะครับน้องดี้นี่เสิร์ฟหลังเท้าข้ามฟรีสไตล์ส่วนฝั่งโน้นนะครับเสิร์ฟแปรข้ามฟรีสไตล์นะครับเกมสิบสองแต้มไม่มีเดียวนะครับชิงเงินรางวัลอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับเป็นคู่ในรายการคู่ที่สองนะครับ ตอนนี้สกอร์ฝั่งทางด้านน้องดี้นี่ขึ้นนำนะครับ แต้มสามต่อสองแต้มนำแต้มเดียวนะครับ ฝั่งนี้เสิร์ฟได้เฉพาะหลังเท้านะครับฝั่งโน้นเสิร์ฟแปรนะครับจังหวะการเสิร์ฟหลังเท้านี่จะไม่แม่นยำเท่าเสิร์ฟแปรนะครับต่อเหลี่ยมให้กันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าน้องแบงค์นะครับ ปะทะฝั่งนี้รู้สึกว่าชื่อชั้นจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าตะกร้อ ถนัดเดียวกว่านะครับน้องแบงค์นี่ถนัดเตะสองสองนะครับแล้วก็ถนัดข้ามหัวแปรด้วยนะสำหรับน้องแบงค์นะครับมาดูว่าน้องแบงค์นี่จะผ่านทางด้านน้องดีไปได้หรือเปล่านะครับ ฝั่งนี้ลูกทำหน้าเน็ตก็ถือว่าใช้ได้นะครับเหลี่ยมหลากหลายแผ่วๆนะครับน้องแบงค์นี่ลูกถนัดก็คือลูกตีหัวนะครับ
เจ้านางมึงจะดีเราเจ้าเล่นว่าออกหรือลงเจ้าฉลาดเนี่ยมันออก
แต้มสามต่อสองนะครับดีได้เสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟโอ้โหนะเกมเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟดีนะครับเป็นแต้มนะครับ เอาละน้องแบงค์นี่คาใจนะเพราะว่าเป็นลูกกำกึ่งนะครับ
อันนี้เสมอลง
ขอ challenge ได้นะครับเพราะว่าตะกร้อมีกล้องจับทั้งสี่มุมนะครับ น้องแบงค์บอกว่ายอมนะฮะยอมรับคำตัดสินนะครับ ก็เป็นฝั่งทางด้านน้องดีเนี่ยได้เสิร์ฟต่อนะครับ เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับแฟนเพจแล้วก็แฟนๆทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์ทุกท่านนะครับสัญญาณภาพและเสียงเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมใส่แมสก็อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะครับ แต้มสี่ต่อสองแล้วนะน้องดีเสิร์ฟโยงหลังไปน้ำหนักแรงเยอะเลยนะครับ ชัดมากครับคุณทองปานนะครับหวัดดีด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
เออเสือใส่เสือมาง่ายเนาะมันยังพุ่งมานะหลัง
แต้มสองต่อสี่น้องแบงค์ตัดยอดหน้าซ้ายน้องดีรับไหลเข้าไป เขียวโอ้โหนะฮะปาดเฉือนๆไม่ข้ามนะครับ ทางด้านน้องแบงค์เจริญนครนี่ขยับมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นสามต่อสี่เหลือเม็ดเดียวทันนะครับเป็นเวทไม่ถือว่าเวทใหญ่นะครับ เป็นเวทเล็กๆนะครับ ชลบุรีชัดเจนครับคุณมาร์คอสูรสยามทีมนะครับแจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับ จังหวะนี้กระโดดทีมหน้าเน็ตโอ้โหนะเวอร์ได้เป็นแขนเลยนะครับ หุ่นนี้ถือว่าพอๆกันเลยนะใกล้เคียงสูสีนะครับระหว่างน้องดี้กับน้องแบงค์นะครับน้องแบงค์จะสูงกว่าอยู่นิดนึงนะครับ น่าจะร้อยเจ็ดสิบอัพทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แต้มสี่ต่อสามน้องดี้ได้เสิร์ฟนะครับ
สวยนะครับสวัสดีครับลุงแก้วสวัสดีเช่นกัน
เสิร์ฟไปเปิดหัวน้องแบงค์ไหลเข้ามาหัวอาชีพนะฮะตีจะจ่อไม่เหลือนะครับ เสื้อเขียวใช่โปกบใช่บอกครับ เสื้อเขียวใช่ไหมครับไหนเนาะโปกบใช่นะฮะเสื้อเขียวแขนยาวโปกบนะครับ โปกบสอยๆนะครับ มา ร่วมสร้างสีสันนะครับ
เหนียวหรือเปล่าครับ ลายอะไรครับ
แอดภาคอีสาน แอดภาค อะไรเนี่ย แอดภาคอีสานให้ฟังแน่ โอ้ยบอกวัฒนะคือกันนะครับ ลูกอีก ปาด น้องแบงค์ตะกร้อเวทเล็กๆนะเกมเกี่ยวจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ปาดไปนี่โอกาสที่จะได้แต้มนี่ก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ
มันประตูมันปิด
ฮะ
โอ้ยภาคบ่เป็น
ภาค เออภาคเล่าเป็นว่าเพิ่นเพิ่นอยากฟังภาคเล่า
บ่เป็นครับบ่เป็นครับ
ไม้อาจบางนาชัดเจนครับ
แล้ว
อ๋อเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทักไอ้
ไอเพิ่น
วันนั้นยัง อ๋อมืออื่นบอก เออเออแมนอยู่มืออื่นมีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมจะทักเบอร์พันเจ้าว่างกับเขามาเดี๋ยวคอยจะทักบอก
เอ้ย
โอเคอ่ะ
โยม ผู้ใดชนะ
ไม้อาจบางนาชัดเจนครับคุณโกโก้ครับผมนะฮะแจ้งความชัดเจนเข้ามาเงินรางวัลเท่าไหร่ครับเงินรางวัลอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ บอวินชัดเจนครับเคหาชัดเจนครับเอส บอก ยายยางสวนสนามไหลครับคุณสุเมธนะฮะเคหะ
บ่ผู้ใดชนะมันนี่ไอ้บัง
บางปูชัดเจนครับผมคุณถาวรชินหงนะบัดดีปาวอนด้วยนะครับ บัดดีครับแอด ชิดพื้นนักเรียนไทยนะบัดดีพี่กำราชศรีด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แต้มสี่ต่อสามอยู่นะครับไปน้องแบงค์ไหลเข้ามาตีหัวหยอด อืมนะฮะตักหลังเท้าได้ ปาดยาวๆโอ้โหนะฮะปาดออกไปเองนะครับสำหรับทางด้านน้องดี้นะครับ น่าเสียดายนะเกี่ยวได้แต่ทำแต้มยังไม่ได้นะครับ
ถึกหนังเจ็บ
แต้มสามต่อสี่น้องแบงค์นะครับเสิร์ฟ ไล่หน้าซ้ายไล่หน้าขวานะ ยังอยู่ไหลเข้าไปจอนานิด ถีบไม่เหลือนะครับอาวุธหลักของทางด้านน้องดีก็คือลูกข้ามเขียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปาดนะฮะ ลูกลากกระทืบนะครับ
คนเสือคนเสือใส่ให้
สนามนี้ที่ไหนครับ สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ
ทานเรียนจนจนได้แล้วแน่
นำอยู่แค่แต้มเดียวนะสำหรับน้องดี้นะครับ แต้มสี่ต่อสาม เสิร์ฟ เสิร์ฟออกไปเยอะเลยนะฮะ เพราะฝั่งนี้เสิร์ฟได้เฉพาะหลังเท้าอย่างเดียวนะครับต่อเหลี่ยมให้น้องแบงค์อยู่นิดนึงนะครับฝั่งโน้นเสิร์ฟแปรข้ามฟรีฝั่งนี้เสิร์ฟหลังเท้าข้ามฟรีสไตล์ด้วยกันนะครับ แต้มสามต่อสี่น้องแบงค์เสิร์ฟซ้ายตัดมา อือนะกระโดดหลอกนะน้องแบงค์นี่ตกใจนะครับ ฝั่งโน้นเสิร์ฟแปรซ้ายนะครับฝั่งนี้เสิร์ฟหลังเท้าขวานะครับ โอ้นะล็อกเหลี่ยมไปคนละอย่างกันนะครับน้องแบงค์นี่ก็แปรได้แต่ว่าแปรซ้ายฝั่งนี้เสิร์ฟหลังเท้า ข้างถนัดนะครับ กำราชสีเราสิมาขายยาหากไม่แทนหมอเสงแล้วโอ้นะ ไหลเข้ามาตีหัวเรียบร้อยนะครับโอ้โหอาวุธ ของน้องแบงค์นี่ถ้ายกมาให้จ่อหน้าเน็ตได้นี่ก็ไม่ต้องเกี่ยวกันแล้วนะครับเพราะว่าหัวแกนี่กระโดด เทคตัวสูงนะครับมงปักหน้าเน็ตนะครับ แต้มสามต่อสี่เสือแปรเข้ามายังเปิดหัวได้นะครับยกเข้าไปข้ามเขียวแต่หยอด ไม่เหลือนะครับ จังหวะนี้ทางด้านน้องแบงค์นี่มองเห็นแล้วนะครับแต่ว่า ก็ยังว่านะพื้นเกมรับจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ พี่เหลือเจ้าอย่าออก สวัสดีครับคุณชิดนะครับคุณวินบอลไก่ก็ทักทายด้วยนะสวัสดีนะครับเข้ามารับชมนะครับ มาเงิด ภาค มาเงิดพวกแม่งขี่มากขี่นาคแท้โอ้นะพี่กำนะก็เป็นธรรมดานะจะห้ามไม่ให้เขาเดินไปเดินมาก็ไม่ได้นะครับ แต้มสี่ต่อสามเสิร์ฟโอ้โหจังหวะนี้เสิร์ฟเอสเลยนะครับน้องแบงค์นี่ได้แค่มองนะครับถือว่าเสิร์ฟได้ดีได้คมนะครับเสิร์ฟตัดหน้าขวานะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ เป็นเจ็ดต่อสามแล้วนะครับบางทีก็ใส่แมสก็อึดอัดเหมือนกันนะครับถ้ามีแฟน ตะกร้อเข้ามาใกล้ผมก็จะใส่แมสนะครับถ้าอยู่ห่างก็จะเปิดแมสนะครับเพื่อ จะให้ได้บรรยายได้ชัดเจนนะครับ น้องแบงค์ไหลเข้ามาลูกห่าง ปาดแตะหยอดนะครับโอ้โหหยอดของตัวเองนะครับ อ่าไม่ใช่อาวุธหลักนะสำหรับน้องแบงค์เจริญนครหรือว่าน้องแบงค์หัวระเบิดนะครับลากมาถ้าไม่จ่อหัวเน็ตตีหัวไม่ได้ก็หมดสิทธิ์เลยนะครับข้ามขานี่ไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับ แต้มหกต่อสามดีชัยภูมินะครับได้เสิร์ฟต่อเนื่องเลยนะ เข้าหน้าซ้ายโอ้โหเสิร์ฟดีนะครับน้องแบงค์ไหลโยงเข้ามาจองหัวเน็ต ตีไม่ข้ามนะครับกดดันไปเลยนะครับขยับไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ เจ็ดต่อสามแล้วนะครับ
ตีนมันก็เวอร์เป็น
ไม่มันจะเอาให้ตายอย่างเดียวคือจะเอาแบบสะใจตะโก้
บอบาบักตั้มวุฒิชัย มันเป็น มันเป็นแมงขีน่าค่ะ <laughs> พิชิตพร้อมเดียว วันไหนอะไรเนี่ย ทักมาได้เลยนะครับ ไลฟ์ปิด ค่าดู คนละร้อยเก้าสิบเก้าครับเป้าหมายสองคนเข้าดูพอครับโอ้สวัสดีคุณลูกพอเดชฤทธิ์สยามด้วยนะครับ จังหวะนี้เสิร์ฟออกนะครับ ผมไม่ได้เก็บค่าไลฟ์สดนะครับ รับชมฟรีนะครับขอให้มีเน็ตนะครับเข้ามารับชมได้นะครับ
เขาปิดไว้ยังไงดูไม่ได้
เสิร์ฟมาจังหวะนี้เสิร์ฟง่ายเกินไปนะครับน้องดี้ไหลเข้าไปจ่อหัวเน็ตข้ามเขียวปาดยาวๆนะเข้าหน้าซ้ายนะครับโอ้ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจเลยนะครับเพราะว่าอาวุธนี้มันต่างกันนะครับฝั่งนี้ข้ามขาฝั่งโน้นข้ามหัวนะครับแต่ว่าเปิดฟรีสไตล์นะครับ ไม่ได้ล็อก การข้ามนะครับ แต่ฝั่งน้องแบงค์นี่ก็ถนัดข้ามหัวซะเยอะกว่านะครับ
ร่างกายมันดีใช่ไหม
ถอดเสื้อ ดีดจัดฮ่าโอ้โหนะคุณก็สั่งนะครับ เก็บเงินค่าไลฟ์สดบอห้าเก้าไม่เก็บนะครับเข้ามารับชมฟรีเลยนะครับ แต้ม เจ็ดต่อสามนะครับ เสิร์ฟไปเข้าตรงหัวน้องแบงค์ยกเข้ามาตีหัวเรียบร้อยนะครับถ้ายกมาจอได้อย่างนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าเวทตีหัวนี่ก็ใช้ได้เลยนะน้องแบงค์เจริญนครนะครับ
ได้ดูไหมที่เขาจัดรามอินทรา
แต้มสามต่อเจ็ดนะครับ เกมเสิร์ฟน่าจะตัดเกมเสิร์ฟกันออกไปเลยนะแต่ว่าดูไปดูมานี่ฝั่งทางด้านน้องดีนี่เสิร์ฟหลังเท้าได้คมกว่าเลยนะครับน้องแบงค์นี่เสิร์ฟสายไม่กินนะครับ เสิร์ฟมาอย่างนี้นะก็โดนนะครับถีบจอจอหน้าเน้นหายนะครับ เล่นสบายๆเลยนะครับ
แต่เสิร์ฟหลังตีนไปพุ่งเลยนะพุ่งมั่วเลยรับยาก
เสิร์ฟซ้ายถ้าตันนะตันแล้วตันเลย
พัดกิ่งแก้วเขาคือลือคือสากันแท้ ว่าเรากลายเป็นขี้เหล้า แล้วหาเหลี่ยมให้พัดแหน นะครับ ก็พยายามจะหาให้อยู่นะครับโอ้โหจังหวะนี้เสิร์ฟไปนะครับน้องแบงค์นี่เปิดแฉลบได้อีกหนึ่งแต้มเลยนะครับ เสิร์ฟหลังเท้าของทางด้านของน้องดีนี่ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟริมเส้นแล้วก็ตัด มุมนะครับ ซ้ายขวานี่ก็ใช้ได้นะครับ ผมว่าจะเสิร์ฟดีกว่าเสิร์ฟไปอีกต่างหากนะครับ เหมือนน้องแบงค์จะจะหลงเหลี่ยมหรือเปล่านะครับ
ฉีดเมื่อวานเขาเหมือนผม
แต้มแปดต่อสามนะครับ
เฮียฮ้อเฮียฮ้อและใจ มันไม่ได้ตีธรรมชาติเหมือนที่โน่นนะ
เสิร์ฟไปตรงหัวน้องแบงค์ไหลยกเข้ามาสวย เรียบร้อยนะครับถ้ายกมาได้อย่างนี้นะครับ
ต้องให้เพื่อนอย่างเดียว
ทักทายเพื่อนๆทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางไลฟ์สดเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ แต้มสามต่อแปดน้องแบงค์นะเสิร์ฟมาไล่หน้าซ้ายแต่ยังเปิดหัวได้นะครับ ปาดยาวๆไป นะครับ โอ้นะเขียวอาชีพเลยนะครับสำหรับทางด้านน้องดีนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นงานหนักของน้องแบงค์หัวระเบิดแล้วนะครับ เพราะว่าเสิร์ฟไม่กินนะเสิร์ฟมาง่ายฝั่งนี้ก็เล่นแบบสบายๆเลยนะครับ เอฟ ซี เกาหลีชัดเจนครับพี่ชิด สวัสดีคุณ ป้องแป้งคนเดิมนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็แจ้งความชัดเจนมาจากเกาหลีนะน้องแบงค์ยกเข้ามามงจอๆเหมือนกันนะครับ
เขาเสิร์ฟซ้ายให้มันก็มีความสุขแล้วเล่นสบาย
ท่านไหนนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับเวลาผมไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมสดๆไปด้วยกันนะครับรับชมฟรีๆนะครับขอให้มีเน็ตนะครับเติมเน็ตมาแล้วก็เข้ามารับชมไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะครับในการรับชม เป็นช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ถ้าพลาดโอกาสเข้ามาดูไลฟ์สดก็เข้าไปรับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะนำคลิปไป อัพโหลดลงให้ดูนะครับดูย้อนหลังได้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ทั้งช่องเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ แต้มแปดต่อสามนะครับ เสิร์ฟไปอืมนะครับเปิดแฉลบหลังนะครับได้อีกหนึ่งแต้มเลยนะครับ น้ำหนักนี่ใส่น้ำหนักไปแรงนะครับ ทำให้จังหวะเกมเสิร์ฟนี่ปริ้นนะครับ เสิร์ฟหลังเท้านี่ถ้าใครเสิร์ฟคมๆหน่อยนะน้ำหนักจะแรงมากเลยนะครับเสิร์ฟพุ่งนะครับ ได้เก้าต่อสามแล้วนะเหลือสองแต้มเกมนะครับเหลือสามแต้มเกมนะครับ แต้มครับ แต้มก็เก้าต่อสามนะครับ เอฟ ซี จากสปป.ลาวนะครับคุณบักนิกสายตรวจนะครับที่เข้ามารับชมจากสปป.ลาวอืมกะที่จะวัดหน้าซ้ายอีกแล้วนะครับ
เขาเขาเขาเสิร์ฟซ้ายก็ไม่ไม่แดกเหมือนเดิมหรอก
แต้มสามต่อเก้าน้องแบงค์เสิร์ฟตัดหน้าขวา เข้าข้างถนัดไหลเข้าไปเขียวพลิกเน็ตลงนะครับ สนามไหนครับ สนามเพชรเกษมหกสิบแปดนะครับ
สรุปเราได้เสียอยู่สองร้อยบ่จดหลายๆเลย
แต้ม เก้าต่อสามนะครับ
ถ้าทั้งนี้ชนะ
เสิร์ฟยิงหน้าขวารับมีเป๋นะครับโอ้ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ สิบต่อสามนะครับ เหลือสองแต้มเกมนะครับ เสิร์ฟดีนะครับ เสกสรรตั้มเก่งบอลใครชนะฮาไม่ทราบผลเหมือนกันนะครับไม่รู้นะครับขออภัยด้วยนะครับ
ลงมาล่องเขามาบ่
แต้มสิบต่อสามห่างไปเรื่อยเลยนะฮะเพราะว่าเกมเสิร์ฟฝั่งนี้ เสิร์ฟคมกว่าเลยนะครับโอ้โหนะฮะ ออกหลังเกือบลงหัวมุมนะครับ อาทิตย์นี้ไปสนามไหนครับแอด ผมจะ ปักหลักอยู่ที่สนามเขตประเวศนะครับเพราะว่าผมจัดทำการแข่งขันพร้อมกับทีมงานนะครับ ใครอยากจะเตะก็เรียนเชิญได้นะครับเข้าไปเดี๋ยวผมประกบหาคู่ให้นะครับสนามเขตประเวศนะครับเข้าได้สองช่องทางก็คือเส้นออนโนตนะครับออนโนตแปดสิบแปดทับหนึ่งนะครับเข้าไปได้นะครับหรือว่าทางเส้นสวนหลวงนะครับเฉลิมพระเกียรติแปดสิบสามนะครับเข้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็ถึงสนามแล้วนะครับมองเห็นอย่างง่ายๆนะครับ ชิงเท่าไหร่น้องชิงอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ เต็มสิบ ต่อสาม ทางด้านน้องดีชัยภูมิได้เสิร์ฟนะครับเสิร์ฟ ไล่เส้นหน้าสายโอ้โหนะฮะเสิร์ฟมีเป๋นะครับน้องแบงค์ลูกห่างตียาวมาออกนะฮะได้ ขึ้นแท่นไปแล้วนะครับ สิบเอ็ด ต่อสามแต้มเม็ดเดียวเกมนะครับ ห้องเมียน้อยชัดเจนครับคุณ นัททีนะครับที่แจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับ ดูว่าจะปิดเกมลงหรือเปล่านะครับสำหรับทางด้านน้องดีสายสามนะครับ สิบเอ็ด ต่อสามแต้มนะครับ
ร้อยหนึ่งก็แพ้ไม่ได้ดิ บอกเลยว่ามันออกร้อยหนึ่งราคาร้อยสามร้อยก็แพ้ไม่ได้
เอาครับมาดู
เสิร์ฟไปตรงหัวนะครับน้องแบงค์ยกเข้ามา ล็อกได้ไหมยังล็อกได้อยู่นะครับไม่ยอมนะครับสำหรับน้องแบงค์หัวระเบิดนะครับ แบงค์หัวระเบิด เดอะโซโล่หรือเปล่าน้อง น้องแบงค์หัวระเบิดนะครับ หรือว่าน้องแบงค์เจริญนครนะครับแบงค์นี่ก็มีหลายแบงค์นะครับนี่เป็นน้องแบงค์เจริญนครนะครับทีมงานตะกร้อปีศาจนะครับทีมงานปีศาจตะกร้อนะครับ อืมเข้าหน้าซ้ายนะครับ บอลน้อยยังไม่เตะครับนะครับคุณธนนแจ้งความแจ้งมานะครับก็น่าจะยังไม่เตะนะครับ เตะกันที่ขอนแก่นนะครับผมไปไลฟ์สดเขานะครับไม่เปิดโอกาสให้ไลฟ์สดก็เลยไม่ได้ไปนะครับก็พลาด โอกาสให้ทางด้านเพื่อนๆนะครับที่อยู่ทางบ้านได้รับชมนะครับ เพราะว่าเสียค่าใช้จ่ายนะครับในการเข้าไปรับชมข้างในนะครับเสียค่าใช้จ่ายเนี่ยก็ผมก็ยอมเสียนะครับแต่ว่าเขาไม่เปิดให้ไลฟ์สดผมก็เลยไม่ไป อยากดูขออยากดูสนามขอนแก่น ต้องทำไงครับก็เข้าไปใน ไอ ดี นะครับผมเขามี ไอ ดี ให้ กรอกอยู่นะครับเข้าไปใน ไอ ดี แล้วก็จะทำยังไงไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะรายละเอียดนะต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับต้อง มีค่าใช้จ่ายในการรับชมนะครับ
บักเหนียเนี่ยตังอีซ่าเลยบักเหนียเพี่ย
สวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีคุณสราวุธด้วยนะครับเข้ามารับชมแล้วก็ทักทายเข้ามานะครับ เม็ดเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อสามเสิร์ฟตัดหน้าซ้ายนะครับ ไหลเข้ามากระโดดทีเวอร์อืมนะครับยังอยู่นะครับยังไม่เกมนะครับ โปกบนะครับโปกบอยากจะแก้ม <laughs> โอ้โหนะครับผมเจ็บยาวเลยนะครับไม่กล้าแก้นะโปกบ โปกบสอยๆนะครับ <laughs> ไม่เอา เอาที่ละสองหนึ่ง เตะว่าปาเตียสองหนึ่ง
ต้องไม่ถึงวีหรอก
แต้มสามต่อสิบเอ็ดนะครับ เสิร์ฟมาง่ายเกินไปนะครับไหลเข้าไปปาดข้ามเขียวนะครับไม่เหลือนะครับ
ไวฟันแผลที่สุด
ต่อคู่ไหนครับแอด ยังไงเนาะต่อคู่ไหนหมายถึงอะไรนะฮะคู่ต่อไปใครเตะครับแอด คู่ต่อไป ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นทางด้าน สายสามนะครับเห็นบอมแล้วนะครับ ทางด้านพี่แหลมนะครับพี่แหลมกับใครเอ่ย โอ้โหนะเสิร์ฟเอสเกมนะครับ เป็นฝั่งทางด้านน้องดีชนะน้องแบงค์ไปได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์ด้วยนะครับถ้าชื่นชอบการบรรยายก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ทั้งทางเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับเวลาผมไลฟ์สดจะได้เข้ามารับชมด้วยกันนะครับ ตาโย่งเตะไป กี่ เหลี่ยมแล้ว ชนะกี่เหลี่ยมนะครับป๋าโย่งแพ้ไปแล้วนะครับเหลี่ยมหนึ่งนะครับทางด้านป๋าหมานี่มีเวลาไม่เยอะก็เลยขอเตะแค่เหลี่ยมเดียวนะครับป๋าหมาสะพานแพงเอาชนะไปได้นะครับเหลี่ยม option ที่สองนี้ไม่ได้เตะกันนะครับก็น่าจะเป็นโอกาสหน้านะครับ ก็ขอตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับเป็นน้องบุ๊ทนะครับ พุทธมณฑลสายสามได้ ลงทำการแข่งขันกับ เอ่อเจ้าสนามนะครับเพชรเกษมนะครับเป็นทางด้านเฮียเล็กนะครับ ป่าพี่เล็กกับทางด้านแจ้อ้วนนะครับตัดไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามารับชมใหม่นะครับสวัสดีนะครับ